ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มา
นะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสวนองุ่นเชียงใหม่นางนันทิกามากมายได้อยู่ใน
คณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเว
อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิด
นักเรียน
เรานักเรียน
จะต้องไม่ ทำตน
รู้ไหมคะ ตะกี้ครูบุ้งเห็นเวลาเด็กๆเดินขึ้นมาหาคุณครูเด็กๆก็คอย เด็กๆเห็นตรงนี้ไหมคะ เขาเรียกว่าอะไรลูก
สอนเรา ดูแลเราตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะเดี๋ยวเด็กๆจะได้
จิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอน
มีบุญคุณจะต้องเทิดทูน
โรงเรียนสวนอาวุธและศึกษา พัฒนาเยาวชนให้ก้าวไกล ม่วงเขียวเด่นกีฬาวิชาการ ชาติศาสนา
เชียงใหม่ผ่านพ้นไปด้วยพระคุณของพระเจ้า เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับคุณครูนักเรียนและทุกๆคนด้วยที่จะมีความตั้งใจหมั่นเรียนรู้ฝึกฝนตัวเองเรียนรู้ที่จะ
ขอบคุณค่ะ คุณครู